เพิ่งตื่นจากนอนค่ะ เพิ่งลงจากรัง ไก่แจ้นะไก่แจ้ตัวเล็กๆนอนมุมสูงนอนมุมสูง บินได้ไกลมาก นู่นส่วนเพื่อนๆนู่นกำลัง ลงจากที่นอนเหมือนกัน อยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นไม้ นอนอยู่บนต้นไม้ค่ะ มองเห็นกันหรือเปล่าไม่น่าจะมองเห็นนะเพราะว่าใบไม้บังอยู่ เริ่มจะลง จากที่นอนกันแล้ว ทยอยบินลงกันค่ะ ชีวิตของสัตว์เนาะ มันก็เหมือนกับชีวิตของคนเรา ตื่นเช้ามาก็รีบออก ไปหากิน คอยเพื่อนๆคอยเพื่อนๆอยู่ บรรยากาศตอนเช้าเช้าบ้านพี่เล็กนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติก่อนนะคะ เสียงไก่